โอ้ยมาหน่อยดิเพื่อน ขอโรนัลดินโญ่หน่อย สตั๊ดขาวๆ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการเปิดไอคอนแบบฟรีๆรัวๆนะครับผม สองแพ็คที่ผ่านมาทั้งเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ถือว่าเกลือนะฮะ เปิดไป เอ่อรอบละ สิบสี่ ครั้งนะครับ สิบสี่ ไอ ดี เนี่ยคือไม่มีชมพูเลยนะครับ วันนี้ครั้งนี้นะครับเป็นรอบที่สามนะครับ เราจะมาเปิดกันรัวๆเหมือนเดิมนะครับ แพ็คของบาร์เซโลนาดูซิว่าจะได้สีชมพูสักหนึ่งดอกหรือไม่ หนึ่งแตกหรือไม่นะครับ บาร์เซโลนาก็มีโรมาริโอ โรนัลดินโญ่ แล้วก็เป๊ปกวาดิโอโล กวาดิโอล่านะครับ มาครั้งแรกครับ ฟรีดอกแรกมา ชมพูจะมาหรือไม่ อื้อหือ เหมือนจะทำใจไว้หรือเปล่าเนี่ย อย่าพูดแบบนั้นสิตั้งแต่ครั้งแรก ไอดีแรกผ่านไปครับ ไม่มีชมพู ไปต่อที่ ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่สองครับ มา ขอชมพูสักดอกหนึ่ง ไอ ดี ไหนก็ได้ครับ โดยเฉพาะเหยินนะฮะ โอ้ยสองครั้งผ่านไปครับ ไอ ดี ที่สามครับ รู้สึก ไอ ดี นี้ผมจะมีไอคอนบาซ่าอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีโรนัลดินโญ่นะครับ โรมาริโอมีแล้วนะฮะ โรมาริโอมีแล้ว เป๊ปก็มีแล้วนะครับ ก็ขาดโรนัลดินโญ่นะ จะมาให้ผมหรือเปล่าครับ แค่นั้นเองฮะ <laughs> ชมพูจะมาให้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ รับฟรีก่อนนะฮะ ถ้ามานี่ก็ต้องลุ้นว่าจะเป็นโรนัลดินโญ่ด้วยหรือไม่นะครับ คือถ้ามาแล้วได้โรนัลดินโญ่ด้วยนี่คือจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะ ของฟรีเราได้ตัวที่ขาดตัวเดียวแบบนี้นะ มา มันมีอยู่จริงในโลกหรือเปล่า ของฟรีสำหรับผมเองนะ สำหรับผมเองนะ ผมเห็นหลายคนได้ของฟรีเยอะกันมากนะครับ เปิดไอเปิด เอ่อ เปิดบอลฟรีได้ คนนู้นคนนี้คนนั้น แต่สำหรับผมนี่คือ นี่เป็นแพ็คที่สามแล้วนะครับ ไปต่อครับ ไอ ดี ที่สี่ ไอ ดี ที่สี่ครับ ขอชมพูแตกให้หน่อยสักหน่อยได้ไหม ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ ตั้งแต่ตอน stream แล้ว หรือว่าเราฟอร์มตกครับ ช่วงนี้ฟอร์มตกเหรอ ฟอร์มตกเหรอ เราต้องอดทนไว้ครับ ดอนนี่ ดอนนี่ต้องอดทนไว้ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว คนละเรื่องกันแล้ว <laughs> ชมพู สี่ครั้งผ่านไป เคอร์ติสโจน ไอ ดี ที่ห้าครับ ขอฟรีหน่อย ขอฟรีหน่อยเพื่อน ขอชมพูแตกสักหนึ่งดอกได้ไหม ได้ไหม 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 เอาเรื่องให้พี่หน่อย มันมันยากเย็นจังเลยของฟรีกับผมเนี่ย คนอื่นเขาได้ของฟรีกันเปล่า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  ไอดีที่หกครับ อะไรมันจะทนทายาทอย่างนี้ คนอะไรจะซวยขนาดนี้ฮะ ฮะ สองแพ็คที่ผ่านมา เปิดรัวๆฟรีๆ ยังไม่เจอเลย นี่เป็นแพ็คที่สามเลยนะ ที่ได้ฟรี ของฟรีมันจะมีกับผมจริงๆสักครั้งไหม ฮะ อย่าว่าแต่โย่แต่ว่าแต่โอ้เลย ชมพูสักดอกหนึ่งจะมาไหม หกครั้งผ่านไปครับ ยังไม่มีวี่แววของสีชมพูเลย ครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งที่เจ็ดแล้ว สิบกว่าครั้งนี่คือออกสักหนึ่งครั้งก็ดีใจแล้วนะ ขอสักหนึ่งครั้งก็ดีใจแล้ว ครั้งที่เจ็ดครับ กดเข้ามาเลย กด เจ็ดครั้งผ่านไป ครั้งที่แปดครับ น่าจะฟรีคนละสักสามลูกเนาะ <laughs> ลูกเดียวรู้สึกมันน้อยไปอ่ะ โอ้ย ขอแตกหน่อย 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 ใครก็ได้ชมพูเนี่ย ใครก็ได้ โอ้ย มันยากเย็นอย่างนี้ แปดครั้งผ่านไป โอ้โห ไปต่อที่ ไอ ดี ที่เก้าครับ ไอ ดี ที่เท่าไหร่ เก้านะครับ เก้าแล้ว โอ้โห จะ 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 จะเกลืออีกสักหนึ่งแพ็คหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เริ่ม เริ่มท้อละ เริ่มท้อละ บอลฟรีเนี่ย ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งอย่างเงี้ย เปิดแล้วไม่ได้ ไม่ต้องเปิดอีกก็ได้มั้ง เก้าครั้งผ่านไปครับ ดูเดชมพูไม่มาเลย โอ้โห ครับ ไปต่อที่ ไอ ดี ที่สิบครับ ครั้งที่สิบแล้วนะครับ เริ่มท้อแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มท้อแล้วกับบอลฟรีเนี่ย ยังไม่เคยได้เลย โอ้โห กว่าจะ login logout เข้ารหัส ครั้งที่สิบ ครั้งที่สิบ เปิดเลย มันต้องลีลา บทจะมามันก็ต้องมาดิ บทจะไม่มาก็ไม่มา สิบครั้งผ่านไป ไปต่อที่ ไอ ดี สิบเอ็ด ผมจะลืมเลยนะเนี่ยว่า ไอ ดี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเอ็ดป่ะ สิบเอ็ดป่ะ น่าจะสิบเอ็ดนะ <laughs> สิบเอ็ดดิ ใช่ใช่ใช่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลืมแล้วเนี่ย ไม่ได้จดไว้ด้วย มา ไอ ดี เท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ แต่ชมพูยังไม่มา ที่จำได้แม่น แม่นแม่นเลยก็คือชมพูยังไม่มาเลย โอ้ย มาหน่อยดิเพื่อน ขอโรนัลดินโญ่หน่อย สตั๊ดขาวๆ สตั๊ดขาวๆคลิปเหลืองๆ ต้องอ่อนแบบนี้ โรนัลดินโญ่ โอ้ย ตาจะไหล โอ้ย โอ้ของฟรีมีจริง โอ้โห ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ล่ะพี่ ได้สักทีของฟรีมันมีค่าอย่างนี้นี่เอง โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณ เอาละ ได้มาหนึ่งตัวละโรนัลดินโญ่ครับ ไอ ดี ที่สิบเอ็ดครับ ไปต่อที่ ไอ ดี ที่สิบสองครับ อาจจะมาอีก ครั้งที่สิบสองนะครับ อืม รับไปก่อนฟรี ขออีกสักหนึ่งตัวได้ไหม ไหนๆมาแล้วก็พาเพื่อนมาด้วยครับ โย โยมาแล้วขอโอมาด้วย <laughs> พาเพื่อนโอมาด้วยนะ มา ของฟรี ครั้งที่สิบสอง ใจหายแวบๆเลย ยังไม่มาครับ ไป ไปต่อที่ ไอ ดี ที่สิบสามครับ สิบสามนะครับ ไอ ดี ที่สิบสาม ขออีกสักหนึ่งตัวจะ perfect มากเลย ขอชมพูอีกหนึ่งดอกนะ จะ perfect มากเลยนะครับ รอบนี้ นึกว่าของฟรีจะไม่มีจริงแล้ว ได้มาหนึ่งแล้ว หนึ่งมาสองก็ต้องมาเดียวะ ใช่ไหม สิบสามผ่านไปครับ ได้มาหนึ่งฮะ ไปต่อที่
Okay.
ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี ที่สิบสี่ สุดท้ายแล้วนะครับ ขอทิ้งทวนชมพูอีกสักดอกนึงดิ เออ จะเทให้ลั่นบ้านเลยถ้าชมพูดอกนี้มานะ ขออีกชมพูอีกดอกหนึ่งขอชมพูอีกดอกหนึ่งรู้สึกว่ามีไอคอนบาซ่าเยอะเหมือนกันนะไอดีนี้แต่ว่าไม่จำไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะถ้า ถ้าได้ก็ขออย่าซ้ำแล้วกันนะใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ ได้แล้วก็ลุ้นอีกทีนึงว่าจะซ้ำไหมขอชมพูก่อน ทิ้งทวน ก็ถือว่า วันนี้ไม่ ไม่ไม่เกลือนะฮะ <laughs> เราเปิด สิบสี่ ครั้งได้ หนึ่ง ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะเกณฑ์ที่ผมตั้งไว้ส่วนตัวคือเปิด ยี่สิบ ครั้งได้ หนึ่ง ตัวก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ว่า เอ่อสองแพ็คที่ผ่านมานะครับผมเชลซีแล้วมาดริดนะฮะเปิดแพ็คฟรีรัวๆแบบ รัวๆเลยไม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของแมนยูนะครับผมเดี๋ยวรอดูวันพฤหัสนี้นะครับจะเป็นยังไงนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เชียร์